บทกรวดน้ำตอนเย็นนะ ที่เราสาธยายกันทุกเย็น ข้อความตอนท้ายก็มีอยู่ว่า ขอหมู่มารอย่าได้ช่อง ด้วยเดชบุญทั้ง10ป้อง อย่าเปิดโอกาสแก่มารเทิน อันนี้มันเป็นความตั้งใจนะแต่ว่าตั้งใจอย่างเดียวไม่พอต้องลงมือทำด้วย เราจะไปขอร้อง ว่ามารนะอย่ามา รบกวนนะ หรือครอบงำ หรือว่ามาทะลุทะลวงจิตใจเรา อันนี้มันไม่ใช่วิสัยนะที่จะขอ เพราะว่ามารยังไงก็ไม่ยอมอยู่แล้วนะ มีแต่ว่าเราจะ รู้จัก ปกป้อง หรือว่าปิดช่องไม่ให้มารนะเข้ามา จะทำอย่างไรนะถึงจะ ปิดช่องนะ ไม่ให้มารเนี่ยเข้ามารบกวนรังควานจิตใจเราได้ ก็มีเรื่อง เป็นนิทานนะที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเคย ตรัสสอนพระสาวกนะ เป็นเรื่องของนกชนิดหนึ่งชื่อว่านกมูลไถ นกมูลไถเนี่ยคือนกที่หากินตาม รอยไถเนี่ยในนาเนี่ย นกมูลไถตัวหนึ่งมันไปหากิน อยู่นอกถิ่นนะ ของมัน เป็นถิ่นที่ไม่คุ้นเคย ก็เลยโดนเหยี่ยวเนี่ย นะจับ เหยี่ยวนี่มันตัวใหญ่แล้วก็กรงเล็บมันก็แข็งแรงมาก มันก็บินพานกมูลไถเนี่ยลอยขึ้นฟ้าไปเลย นกมูลไถเนี่ยนะ รู้ว่า ใกล้จะตายแล้ว ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเนี่ย สมควรแล้วนะที่เราถูกเหยี่ยวจับเพราะว่าเราไปหากิน นอกถิ่นของพ่อ เหยี่ยวมันได้ยินเนี่ยนะมันก็ เกิดความสงสัยขึ้นมานะว่า ไอ้ถิ่นพ่อเนี่ยอยู่ไหน เพราะว่า เดี๋ยวเนี่ยเชื่อว่าแม้ นกมูลไถเนี่ย ไปหากินในถิ่นของพ่อเนี่ยนะ ก็ไม่มีทางที่จะรอดพ้น นะกรงเล็บของเหยี่ยวได้ นะเพราะเหยี่ยวเนี่ยมีความมั่นใจ ในฝีมือของตัวเองมาก นกมูลไถก็ตอบว่าถิ่นของพ่อเนี่ยนะก็อยู่ข้างล่างเนี่ยตรงที่มันเป็น นาที่มีรอยไถเนี่ยนะ เหยี่ยวพอรู้ก็เลย เอานกมูลไถไปปล่อยตรงนั้นแหละ เพื่อต้องการพิสูจน์ว่า แม้ นกมูลไถเนี่ยหากินในถิ่นพ่อเนี่ย ยังไงก็ไม่มีทาง รอดจากกรงเล็บนะของเหยี่ยวแน่นะ การที่พอปล่อยนกมูลไถลงไปนะตรง ที่เป็นรอยไถเนี่ย นกมูลไถก็พูดขึ้นมาทำนองท้าทายว่า มาเลยมาเลย มาจับฉันเลยนะ ตอนนี้ฉันอยู่ถิ่นพ่อแล้วมาเลยนะ เดี๋ยวเนี่ยพอเจอนกมูลไถท้านี่ก็ เรียกว่าโกรธนะ รู้สึกว่า ถูกท้าทาย ก็เลย เรียกว่าโผลงมาเลยนะ โผลงมาด้วยความเร็วสูงนะเพื่อต้องการพิสูจน์หรือแสดงฝีมือว่า จะที่ไหนก็ตามแกไม่มีทางเสร็จฉันแน่ ไม่มีทางรอดแน่แกเสร็จฉันแน่ เดี๋ยวเนี่ยพอมันพุ่งโฉบตรงลงมานี่นะ นกมูลไถเห็นนะพอได้จังหวะนะนกมูลไถก็หลบเข้าไป อยู่ในรอยไถ เดี๋ยวเนี่ยนะ ตั้งใจจะโฉบนะแต่ว่าพอเจอแบบนี้เขาเบรกไม่ทันนะ ตัวมันเลยกระแทกพื้นตายเลย ตายเพราะว่า แพ้ทางของนกมูลไถ อันนี้พระเจ้านะเล่าเป็นนิทานนะ แล้วก็ตรัสกับ พระภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ย ภิกษุทั้งหลาย ถ้าหากว่าพวกเธอ ไปหากิน นอกถิ่นนะ ก็จะ ไม่พ้นอำนาจของมาร มารในที่นี้เนี่ยหมายถึงรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสนะที่น่าพอใจ แล้วพระองค์ก็อธิบายว่าถิ่น พระภิกษุเนี่ยนะ ควรจะหากินในถิ่นของพ่อ นะเช่นเดียวกับนกมูลไถ นะ นกมูลไถเนี่ยถิ่นหากินของมันที่เป็นของพ่อเนี่ยคือรอยไถนะตามนา ตามทุ่งนา ส่วนพระเนี่ยนะ ถิ่นหากินของพ่อเนี่ยคืออะไร ก็คือสติปัฏฐานสี่นะ สติปัฏฐานสี่ก็คือนะ การหมั่นพิจารณาตามรู้นะ ดูกายนะดูเวทนาดูจิตดูธรรม อันนี้แหละนะเป็นคำตอบว่า ถ้าเราจะ ป้องกันไม่ให้มารเนี่ย เข้ามา ครอบงำจิตใจเรา ถ้าเราต้องการปิดโอกาสนะที่มารจะเข้ามา นอกจาก ใช้บุญทั้ง10ประการเนี่ยอย่างที่เราได้สวดสาธยายเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอันหนึ่งก็คือสติปัฏฐานสี่ก็คือการเจริญสตินั่นแหละ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีสติเนี่ย รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะ ที่น่าพอใจเนี่ยก็ไม่สามารถจะครอบงำจิตได้ ถ้าครอบงำจิตได้เมื่อไหร่ก็หมายความว่าเราตกเป็นทาสของมัน ตกเป็นทาสของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส คนทุกวันนี้เนี่ยนะ ตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้นแหละ คำว่ามาเนี่ยไม่ได้หมายถึง อสูรไม่ได้หมายถึงสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่มีฤทธิ์มีอำนาจมาก ที่เราเรียกว่าหรือว่ามีฤทธิ์มากอย่างเช่นเทวปุตตมารนะ ไอ้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงนะ สัมผัส ที่น่าพอใจที่เราเรียกว่ากามนั่นแหละ กามเนี่ยถ้าเราเกี่ยวข้องกับมันถูกนะ ก็คือว่ามีสติ ไม่ว่าจะ ดู ทางตาได้ยินทางหู หรือว่า ได้ลิ้ม ทางปาก ถ้าว่าเรามีสตินะ เราก็ไม่อาจตกเป็นทาสของกามได้ หรือพูดอีกอย่างนึงคือว่ามาเนี่ยก็ไม่สามารถจะ เข้ามาครอบงำจิตเราได้ กามนี่ไม่ใช่สิ่งเลวร้ายนะจริงๆแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ว่าเราจะเกี่ยวข้อง กับมันอย่างไร ถ้าเรามีสตินะหรือว่ามีสติรักษาใจเนี่ย ก็เรียกว่าเราเป็นอิสระ อิสระเหนือมันอิสระในที่นี้แปลว่าเป็นใหญ่ หมายความว่าเป็นนายมัน คำว่าอิสระนี่ไม่ได้แปลว่าไม่เกี่ยวข้องนะ คนเราเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นปุถุชน หรือพระอริยบุคคลหรือพระอรหันต์เนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องกับกาม อย่างที่บอกไว้แล้วนะว่ากามในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเรื่องของทางเพศแต่มันอย่างเดียวมันหมายถึงเรื่องของ กาหมายถึงรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจเช่นอาหารที่อร่อย โยมทำอาหารที่ประณีต นะ หรือว่าถวายผ้าเนื้อดี แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เราเสพ นะอย่างมีสติ หรือว่าอย่างมีปัญญา อย่างเช่นก่อนฉันเราก็พิจารณา ที่นี่นะทุกเช้าเราก็พิจารณาปฏิสังขายโยเนี่ย อันนี้ก็เพื่อเตือนใจให้มีสติในการเสพในการบริโภค ถ้าเรามีสติ นะหรือมีปัญญาเนี่ยนะ จากการพิจารณาเนี่ย เราก็ เสพมันอย่างผู้เป็นนาย อันนี้เรียกว่าอิสระอิสระแปลว่าเป็นใหญ่นะ จิตอิสระจากกามไม่ได้แปลว่าไม่เกี่ยวข้องกับกามนะ นี่ต้องเข้าใจอิสระในทางพุทธศาสนาเนี่ยมันแปลว่าเป็นใหญ่ก็คือเป็นนาย ถ้าไม่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องหมายความว่า อาจจะประพฤติตนเหมือนชีเปลือยนะ ในอินเดียเนี่ยก็มีนักบวช ลัทธิเชนเนี่ย ที่เขา ไม่ใส่เสื้อเรียกว่านุ่งลมห่มฟ้าแล้วก็ไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรเพื่อต้องการ ฝึกหรือต้องการแสดงว่าเขา ปล่อยวาง สิ่งทั้งปวงแล้ว ปล่อยวางในที่นี้เนี่ยก็หมายความว่า ไม่ยุ่งเกี่ยวแล้วนะ ไม่มีบ้านเรือนไม่มี ที่พักที่อาศัย ไม่มีเสื้อผ้า เพราะเขาต้องการพิสูจน์ว่าหรือต้องการบอกว่าเขาเป็นอิสระจากกาม ปล่อยวางแล้ว ปล่อยวางเรื่องทรัพย์สมบัตินะ แต่ว่าอิสระในพุทธศาสนาเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่เกี่ยวข้องอย่างที่บอกไว้แล้วว่าเกี่ยวข้องได้แต่ว่าเกี่ยวข้องอย่างผู้เป็นนาย ก็คือว่าไม่อยู่ในอำนาจของมันไม่ตกเป็นทาสของมัน พระพุทธเจ้าก็ดีพระอรหันต์ก็ดีท่านก็เกี่ยวข้องกับกามแต่ว่า กามทำอะไรท่านไม่ได้เพราะว่า ท่านไม่ได้มีความยึดติดถือมั่น ไม่ได้เพลิดเพลินยินดีในสิ่งเหล่านั้น นะเพราะถ้าเพลิดเพลินยินดีเมื่อไหร่นะ มันก็เข้ามาครอบงำจิตใจทันที นะ และที่เพลิดเพลินยินดีได้เพราะไม่มีสตินะ เรียกว่าจิตเนี่ยไม่ได้อยู่นะ ไม่ได้หากินหรือไม่ได้อยู่ในถิ่น ของพ่อนะแต่ว่าไปอยู่ในถิ่น ที่แปลกถิ่นนะ ก็ต้องเสร็จนะอยู่ในอำนาจของมาร ซึ่งได้แก่นะรูปและกลิ่นเสียงสัมผัสที่น่าพอใจ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าตกเป็นทาสของมันนะ แม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติพรั่งพร้อมบริบูรณ์แต่ก็หาความสุขไม่ได้ ต้องเรียกว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์ อย่างที่เขามีคำพูดว่าเนี่ยมีทองท่องหนวดกุ้งนะสะดุ้งทั้งคืนเนี่ย อันนี้เพราะความหวงแหน แต่มันไม่ใช่เฉพาะมีทองทั้งหนวดกุ้งนะแม้จะมียิ่งมีทอง เต็มบ้านเนี่ย มีทรัพย์สิน มากมายเนี่ย ถ้าหากว่า ตกเป็นทาสของมันเนี่ย ก็ยิ่งเป็นทุกข์เข้าไปใหญ่ เพราะว่ากลัว จะสูญกลัวจะเสียมันไป กลัวคนแย่งชิง งั้นถ้าเกิดว่าเรามีสติเป็นเครื่องรักษาด้วยการเจริญสติอยู่เสมอเนี่ย ก็มั่นใจได้ว่าเนี่ย เราอยู่ในถิ่นของพ่อแล้วนะ ปลอดภัย จิตเนี่ยก็จะไม่มีช่องเปิด ให้มารเข้ามาครอบงำได้ ผู้อย่างนี้คือว่า นอกจาก รูปรสกลิ่นเสียงนะสัมผัส ที่น่าพอใจจะ มาครอบงำเหนือจิตไม่ได้แล้วเนี่ย อารมณ์อกุศลทั้งหลาย ก็เข้ามาเล่นงานจิตไม่ได้ ความโศกเศร้าเสียใจความโกรธความแค้น ความพยาบาทความรู้สึกผิดเนี่ย ที่มันเผารนจิตบ้างละที่มัน บีบคั้นจิตบ้างละที่มันกรีดแทงจิตบ้างละนั้นก็เข้ามา เล่นงานจิตไม่ได้ พวกเราก็รู้จักรสชาติของอารมณ์เหล่านี้ดีใช่ไหมว่ามันเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันทำให้ จิตใจเราย่ำแย่อย่างไรบ้าง แล้วก็มัน ผลักดันหรือว่าบงการชีวิตของเราให้ตกไปในทางที่เสื่อมที่ย่ำแย่อย่างไรบ้าง พอโกรธแล้วนี่ก็อาจจะ ต่อว่าด่าทอ คนใกล้ตัว อาจจะ ต่อว่าผู้มีพระคุณบุพการีที่ทำให้ต้องเสียใจ หรือว่า ทำลายข้าวของ ของตัวเองบ้างของคนอื่นบ้าง เกิดศัตรูมากมาย หรือว่าถ้าเกิดปล่อยให้ความน้อยเนื้อต่ำใจเข้ามาครอบงำ มันก็อาจจะบงการให้เราเนี่ยทำร้ายตัวเอง นะคนที่ฆ่าตัวตายจำนวนมากเนี่ย ก็เพราะอารมณ์นะ อกุศลที่มันชักนำ คนเราแม้จะรักตัวเองแค่ไหนนะแต่พอ อารมณ์เหล่านี้ครอบงำเนี่ย มันก็ล้วนแล้วแต่ทำร้ายตัวเองเท่านั้นแหละ เราไม่อยากให้คนอื่นมาทำร้ายเราไม่อยากให้คนอื่นมาเบียดบังเรา แต่เราก็มักจะ ทำร้ายตัวเองเพราะ ปล่อยให้อารมณ์อกุศลเราเนี่ยเข้ามาครอบงำ แต่ถ้าเรามีสตินะ สติจะเป็นเครื่องรักษาใจ เวลาอารมณ์เหล่านี้มันเข้ามา ครอบงำจิตนะ สติเนี่ยจะช่วยทำให้จิตรู้ทัน นะเพราะว่าสติเนี่ยเหมือนกับตาใน นะพอเรารู้ว่ามาไอ้พวกนี้มันกำลังเข้ามาแล้วนะ จิตก็จะ ถอยห่าง นะ ออกจากอารมณ์นั้น แทนที่จะ เป็นผู้โกรธผู้เศร้านะ ก็เห็นมัน เห็นแล้วเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ได้ หรือผู้อย่างก็คือว่าพอเห็นมันแล้วเนี่ยมันก็เลือนหายไป อารมณ์พวกนี้มัน ฉวยโอกาสตอนที่เราเผลอ เผลอก็คือลืมตัวไม่มีสตินะ แต่พอมีสติเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ฝ่อมันก็แฟบมันก็เลือนหายไป จิตใจก็เป็นปกติ ไม่ต้องรอให้ใครมาพูดดีกับเรา นะไม่ต้องรอให้ใครมารู้ใจเรา หลายคนเนี่ยนะ อยากจะให้คนอื่นมารู้ใจฉัน อยากจะให้แฟนรู้ใจอยากจะให้ ลูกน้องรู้ใจอยากจะให้ นะลูกนี่รู้ใจ หรือบางทีก็อยากจะให้พ่อแม่รู้ใจ อยากจะให้เจ้านายรู้ใจด้วยซ้ำ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ใจตัวเองนะ มันจะมีความสุขได้อย่างไร เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ใจตัวเอง กิเลสต่างๆเข้ามาครอบงำ แล้วก็หันเหบงการให้เรา ทำร้ายตัวเองบ้างทำร้ายผู้อื่นบ้างเบียดบังผู้อื่นบ้าง สติเนี่ยนอกจากจะช่วยปกป้องไม่ให้อารมณ์อกุศลเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตนะ มันยังช่วยขุดช่วยรื้อช่วยถอน สิ่งที่มันเป็นขยะหมักหมมที่บั่นทอนจิตใจ ขณะที่มันป้องกันไม่ให้ของใหม่มาเล่นงานจิต มันก็ยังช่วยทำให้ไอ้สิ่งที่เป็นของเก่าที่มันหมักหมมอยู่ในใจเนี่ย นะถูกรื้อถอนออกไปด้วย มีผู้หญิงคนหนึ่งนะเธออายุประมาณสัก40กว่า ก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน ทำธุรกิจ จะได้เป็นผู้หญิงเก่งก็ได้ แต่ว่าเธอ จะมีความรู้สึก เป็นลบ จะไม่ค่อยพอใจมักจะมีปัญหากับคนที่ มีคุณวุฒิสูงกว่าตัวเธอ คนที่ มีอำนาจหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา เธอมักจะมีเรื่องขัดแย้งกับคนประเภทนี้มาก มีเรื่องโต้เถียงกันเป็นประจำ ถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านคือว่า ไม่ค่อยถูกชะตาราศีกับคนประเภทนี้ เธอก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น นะ ทำไมเราไม่ชอบทำไมเรารู้สึก เป็นลบกับคนเหล่านี้ เหมือนกับว่ามันสอนศีลไม่กินกัน หลังจากที่เธอได้เข้าคอร์สนะเกี่ยวกับ การ เรียนรู้ตัวเองเนี่ย ซึ่งก็ใช้วิธีการที่เข้ามาดูใจของตัว นะมันก็เป็นทำนองปฏิบัติธรรมนะเล็กๆกันนะ เธอก็สังเกตว่า คนเหล่านี้เนี่ยมันมีบางอย่างที่คล้ายพ่อ แล้วเธอก็เลยพบว่าเนี่ยที่เธอไม่ชอบคนประเภทเนี่ย ก็เพราะลึกๆเนี่ยเธอเกลียดพ่อ ตอนเด็กๆเนี่ยเธออยู่กับยายนะ พ่อแม่ไม่มีเวลาเลี้ยงก็ให้ไปอยู่กับยาย ยายก็ รักเธอ ตามใจเธอ แต่ตอนหลังพ่อเนี่ยนะ ก็มารับเธอ นะไปอยู่ด้วยเพราะว่า เริ่มจะตั้งเนื้อตั้งตัวได้ แต่พ่อเนี่ยเป็นคนที่ดุเป็นคนที่เจ้าระเบียบ ก็จะคอยบังคับเธอ พี่น้องคนอื่นไม่ค่อยมีปัญหานะเพราะว่าพี่น้องอยู่กับพ่อตั้งแต่เล็กแต่เธอเนี่ยมาอยู่ที่หลัง ไอ้ความที่คุ้นเคยกับยายที่ปล่อยให้เสรีเนี่ยพอมาเจอพ่อที่บังคับกวดขันเนี่ย เธอก็ไม่ชอบ บางทีก็เถียงบางทีก็ท้าทาย ก็ยิ่งโดนพ่อเนี่ยนะต่อว่า พอโตขึ้นก็เลย มีความเกลียดพ่อ เธอไม่เคยรู้เลยนะว่าเธอมีปมเนี่ย แล้วเธอก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเธอไม่ชอบคนที่ นะ มีอำนาจเหนือเธอนะหรือว่าเป็นผู้บังคับบัญชา แต่พอมาได้เห็นใจตัวเองมารู้ใจตัวเองอ๋อ ไอ้นี่เป็นเพราะเรามีปมเกลียดพ่อนะ มันช่วยทำให้ เธอเนี่ยมีความรู้สึกลบกับ คนประเภทนี้น้อยลง และยิ่งพอเธอรู้ว่าเธอมีปมเกลียดพ่อเนี่ยเธอก็ พยายามคลี่คลายความรู้สึกนี้ ด้วยการ ไปขอขมาพ่อ พ่อเสียชีวิตไปแล้วนะแต่เธอก็รู้สึกว่าต้องคลายปมนี้ให้ได้ นะ การที่ได้ขอขมาพ่อเนี่ยนะ แม้ว่าพ่อเนี่ยจะไม่อยู่แล้วเนี่ย การได้พูดถึงความในใจนะที่อยากจะขอโทษพ่อ นะที่เคยเถียงพ่อที่เคย คิดไม่ดีกับพ่อเนี่ย มันก็ช่วยคลี่คลายปมนี้ พอคลี่คลายปุ๊บเนี่ยนะ ไอ้ความรู้สึกลบกับ คนประเภทนี้นะ มันก็ หายไปเนี่ยแทบจะปลิดทิ้งเลย ก็สามารถที่จะพูดคุยกับคนเหล่านี้ได้เป็นปกตินะ อันนี้ก็เรียกว่าเธอ นะสามารถที่จะ แก้ปัญหาจิตใจของตัวเองเนี่ย จากการที่มีสตินะมารู้ นะ มารู้ว่าเนี่ยอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราไม่ชอบคนประเภทนี้อะไรที่ทำให้เรา ชอบขัดแย้งคนประเภทนี้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้นะ แล้วก็มักจะบอกว่าโอ้เป็นเพราะว่า ชะตาไม่ถูกกัน นะ ที่จริงมันมีสาเหตุนะมันไม่ต้องไปรอถึง กรรมในอดีตหรอกบางคนก็บอกเป็นเพราะกรรมในอดีตนะเป็นเจ้ากรรมนายเวร นะซึ่งก็มักจะหมายถึง มี เรื่องระหองระแหงขัดแย้งกันในอดีตชาติที่จริงมันไม่เกี่ยว นะสาวไปจริงๆเนี่ยมันก็พบว่าอ๋อเป็นเพราะคนเหล่านี้เนี่ย คล้ายพ่อเรา แล้วก็เราเกลียดพ่อเราก็เลยพลอยเกลียดคนเหล่านี้ด้วย โดยไม่รู้ตัว แต่ว่าเธอเนี่ยนะ เนื่องจาก รู้จักนะมาดูใจ นะพอสาวหาสาเหตุนะของความ รู้สึกลบกับคนประเภทนี้ก็ไปพบเนี่ยตัวการตัวใหญ่ๆเลยนะ คือปมเกลียดพ่อ ซึ่งมันเป็นเสมือนกับ สิ่งที่หมักหมมเป็นอารมณ์อกุศลนะที่มันหมักหมมซุกซ่อนอยู่ในใจ ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย มีไอ้สิ่งหมักหมม นะเป็นอารมณ์อกุศลเนี่ยซุกซ่อนแบบนี้อยู่ นะไม่มากก็น้อยนะแต่ไม่รู้ และไอ้ปมนี่แหละนะที่มันคอยทำให้เรา มีปัญหา มีพฤติกรรมแปลกๆที่เราอาจจะไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร บางคนเนี่ยนะ เจอศาลพระภูมินี่เป็นไม่ได้เลย อยากจะเข้าไปทำร้าย นะก็ไม่เข้าใจทำไมถึงเกลียดศาลพระภูมิทำไมถึงโกรธศาลพระภูมิ มากขนาดอย่างนั้น นะ จนกระทั่งเนี่ยไปปรึกษาจิตแพทย์ นะจิตแพทย์ก็ให้เล่าประวัติ ให้เล่าเรื่องราวชีวิตของเขา แล้วพอเล่าไปเนี่ยนะ พอเขาพูดถึงพ่อเนี่ยนะ มันก็ทำให้เขาได้เห็นเลยว่าอ๋อ เพราะว่ามันมีเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกับพ่อ นะแล้วก็พ่อก็ว่าเขาก็โกรธจัดนะอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม เขาไม่ได้เป็นอย่างที่พ่อว่าแต่ถูกด่าถูกว่าบางทีพ่ออาจจะถึงขั้น ตบด้วยซ้ำเนี่ย เขาก็อยากจะเขาโกรธมากนะอยากจะ ตบอยากจะต่อยพ่อ ด้วยความโกรธ แต่ว่ายั้งนะยั้งมือไว้ได้ทัน แต่ความรู้สึกที่มันโกรธพ่อเกลียดพ่อเนี่ยในเวลานั้นเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เขา ยอมรับไม่ได้ คนดีเขาไม่โกรธไม่เกลียดพ่อไม่อยากจะไม่ถึงขั้น ไม่คิดจะทำร้ายพ่อ เขาไม่ยอมรับความรู้สึกนี้เขาก็พยายามกดมันเอาไว้พยายามปฏิเสธความรู้สึกนี้ คนเราพอปฏิเสธความรู้สึกใดก็ตามก็พยายามกดเอาไว้ นะ ไอ้ความโกรธความเกลียดที่ถูกกดเนี่ยมันไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ใช่กดแล้วข่มแล้วมันจะหายมันก็ซุกซ่อน มันอาจจะไม่โผล่มาในรูปของความโกรธเกลียดพ่อแต่มันอาจจะโกรธอาจจะโผล่ไปในรูปของการเกลียดศาลพระภูมิแทน โกรธพ่อไม่ได้ก็โกรธศาลพระภูมิแทนก็แล้วกัน เพราะศาลพระภูมิเนี่ยนะ มันเป็นตัวแทน หรือเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆพ่อนะก็คือมีอำนาจเป็นที่เคารพนับถือ นะเป็นของสูงนะ โกรธเกลียดพ่อไม่ได้ก็ไปโกรธเกลียดศาลพระภูมิแทน อันนี้คือปมนะซึ่ง บางคนก็ไม่รู้ไม่เข้าใจเพราะว่าไม่เคยกลับมาสอดส่องดูใจของตัว แล้วก็มันก็ไม่อยากมันไม่กล้าที่จะดูด้วยเพราะมันมีการปฏิเสธ แต่ถ้าคนเราเนี่ยนะมีสติลองเข้ามาสอดส่องดูใจของตัวเนี่ย นะ มันก็อาจจะพบเนี่ยไอ้ปมแบบนี้แหละ ซึ่งถ้าหากว่าไม่คลี่ปมเนี่ยมันก็จะคอยชักนำบงการให้เราทำอะไรแปลกๆมือพฤติกรรม ที่ พิเรนพิเรนเป็นต้น นะ อย่างผู้หญิงคนที่ว่าเนี่ยนะพอเขา มาดูจิตดูใจเนี่ยของตัวเนี่ยเขาก็เห็น ว่าที่เขาไม่ชอบหน้า คนหลายคนเนี่ยเป็นเพราะคนเหล่านี้คล้ายพ่อเขา เพียงแค่รู้เท่านี้เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ มันช่วยทำให้ ไอ้ ความโกรธความเกลียด พ่อเนี่ยมันมีอำนาจบงการ จิตใจเขาน้อยลง และยิ่งถ้าเขาสามารถที่จะ ปลดเปลื้องปมนี้ได้ด้วยการขอขมาให้อภัยขอขมาขออภัยเนี่ย มันก็จะเรียกว่า ไถ่ถอน นะอารมณ์อกุศลที่เป็นพิษออกไปจากใจนะได้อย่างสิ้นเชิง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งของสตินะที่มันช่วยทำให้เรามีความสุข แล้วก็ มีชีวิตที่ราบรื่นขึ้น มันไม่เพียงแต่จะป้องกันไม่ให้อารมณ์อกุศลใหม่ๆนะเข้ามาครอบงำจิตแต่ว่ามันยังช่วย ทำให้ อารมณ์ที่เป็นพิษนะ ที่มาสะสมอยู่ในใจเนี่ยมันได้รับการปลดเปลื้องชำระล้าง ร่างกายคนเราเนี่ยมันก็มีสารพิษอยู่เยอะนะ ที่เราต้อง ชำระหรือถ่ายถอนมันออกไป ซึ่งบางทีการอุจจาระปัสสาวะไม่พอนะบางทีก็ต้องใช้กระบวนการ ที่พิเศษเพิ่มขึ้นมาเช่นดีท็อกนะ ดีท็อกนี่ก็เป็นการเร่งนะ ให้การ ขับสารพิษออกไปจากร่างกายเนี่ยมันทำได้ ทั่วถึงมากขึ้นแล้วก็ทำได้ละเอียดมากขึ้น แต่ว่าเราจะดีท็อก ไอ สารพิษออกไปจากร่างกายเดี๋ยวไม่พอนะมันต้อง ดีท็อกไอสารพิษที่มันอยู่ในจิตใจ หรือว่าอารมณ์ที่เป็นพิษนะ เช่นความโกรธความเกลียดเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะผู้มีพระคุณอย่างเดียวอาจจะรวมถึงคนอื่นด้วยนะ และสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะมันจะทำได้เนี่ยเราต้องนะ ฉลาดในการกลับมาเห็นใจของตัวเอง นะ ซึ่งสติเนี่ยจะมาทำหน้าที่นี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ชีวิตเราเนี่ยมีความสงบมีความสุขมีความราบรื่นเนี่ย นะต้องแน่ใจนะว่า นอกจากจะไม่เปิดช่องให้ อารมณ์อกุศลหรือมารเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตแล้วเนี่ยนะ ก็จะต้องหาทางเนี่ยไถ่ถอน ไอ้อารมณ์อกุศลเนี่ยที่มันฝังสะสมหมักหมมจิตใจออกไปให้ได้ ไม่งั้นเนี่ยมันก็จะคอยป่วน โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวว่ามันมีอะไรเนี่ยที่มันคอยป่วนอยู่ข้างใน นะแต่รู้ว่ามันไม่ใช่แน่ แต่ถ้าไม่ใช่แต่ถ้ารู้ ถ้าสงสัยแต่คลำหาไม่เจอคลำไม่พบเนี่ย มันก็จะยังคอยป่วนเราเรื่อยไปอาจจะจนถึงตายก็ได้ ดังนั้นความสามารถในการที่กลับมาดูใจของตัวเนี่ยแล้วก็ สอบสวนหรือว่า สืบสวนจนกระทั่งเห็นปมเนี่ยนะหรืออารมณ์อกุศลที่หมักหมมเนี่ยมันจำเป็นมากทีเดียวนะ อ้าวคำนี้ก็เพียงเท่านี้เอากลับพระ